พุ่นแล่นแล้วพี่น้องแล่นแล้วพุ่นเอ๊บเอ๊บเจ็ดบาทนี่ พุ่น เอา พุ่นโอ้ย ระวังเด้อระวัง
มัน ภูมันขึ้นเทิงบ่ ไกลแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เด ตกอ้วน ก็สอนจิหล่อทางเนี้ยอ้วนคักเลย
โอ้ยเอาเอาเฮ็ด อืม
ได้แหละ
ผ่านเกณฑ์อยู่บ่บัด
ขอไปออต้าเจ้าวันนี้
เนาะบ่ตาหางเห็นเพื่อนหลังเก่า น้องบุญทวีเพิ่นอยู่แตะบิด
นี่ว่าต้าเอาหามาผูก
ฮะ เออ จิมเจ้าอยู่นี่ได้จักปีจิมเจ้าอยู่นี่นะ
ตีหนึ่ง
ปีหนึง
เลย
อืม สภาพเฮือนหลังเก่า น้องบุญทวี
พ่อเก่าหามาปลูกให้เฮา
เอออันนี้คืออันของพ่อเก่าเจ้าว่านี่
เลยเราหามาปลูก
เออเนาะ พุ่นแล่นแล้วพี่น้องแล่นแล้วพุ่นเอ๊บเอ๊บ เจ็ดบาทนี่ พุ่น เอา พุ่นโอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อมันลักกินข้าวเด้อ
เอาไม้สอดใส่
เออคัดไว้คัดไว้
จักอยู่จะเอาไม้สอดใส่ได้
เออป้องมันดีๆ
เอาคัดทั้งอันยาวลูก
พุ่น
เป็นสีควางมาได้ เอาเฮ็ดได้
ป่านนั้นว่า บ่ญาติดอกงัวมีอันผู้เจ้าเลี้ยงเพิ่นว่า
เออพระเจ้าเพิ่นว่า
จาก เพราะว่า
บ่แม่นคนละเจ้าติไปก็นี่มีแต่ตัวเจ้าเด้
เอ่อเพราะว่า งัวยามนี่น่ะมัน มันก็ควรเลี้ยงได้พี่น้องเนาะเพราะว่า นา
น้ำ
แม่น เอ่อหมู่ หมู่คู่ปลูกข้าวปลูกน้ำแล้วว่าซี่นะมันก็เลี้ยงเอานะ บ่เลี้ยงกินข้าวกินน้ำหมู่หมู่ให้ได้เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมาต่อคลิปที่สองเนาะยังอยู่เพื่อนน้องบุญทวีเพิ่นอยู่พี่น้องเอาสบายดีสามีเนาะ
สบายดี
อ่า
คือหวังสลีว่าสิปอกให้น้องกินแล่นแล้วงัวเขาอันหัวเพิ่นเนาะ
อ่า ง่วงง่วงง่วงสันแล่นกุนแล้วเนาะ
ดู
เออปอกเอาแล้วอ่ากินก่อนเนาะนอนมือเปื้อนพาคุดจิรอพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่า สามีเพิ่นปวดดักไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดแถวแคมดอนนำไปซั่นเนาะ อ่าเพิ่น จังไดอ่ายามนี้เฮ็ดออกได้พี่น้อง อ่าบ่ว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดเพาะเฮ็ดละโงกยามโอ้ยเนาะเสียสะอยู่แต่ว่าเสียดายทางนี้ฝนบ่ตกแฮง แต่ว่าเข้าเข้าเพิ่นนี่พอพอดี พอดีซำนี้แหละมันจะบ่เน่า แต่ว่าฝนตกแบบหึมแห้งหลายก็เน่าได้เข้าหาวานนี่พี่น้อง นะจังใดทางบ่ต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังไดยังห่าวกิโลอยู่ อุ้ย เอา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 กินก่อนกินก่อน กินแล้วนะไอ้ก็จะกินคือกันนี่
ญาติ ญาติญาติหมูคุดกิโลเพิ่นจนบ่อยากกินมังสลีหนูเลยค่ะอ่ะคุณให้ท้องตัวเองกินก่อนถึงไปเลาะป่าได้จ้ะ
อืม ว่ากินนะ กินเบิดป้าได้จังบ่นี่เนาะ
เอาคู่มันดีกว่า
เอาบ่แม่นตัวนี้บ่จะเอาพ่อน่ะ จะเอาหูแปวพ่อน่ะ หูตัวนี้จะเอาหูแปวนะพี่เจ้าขุดที่นี่นะ
เออ
หูเนาะไปลงหูแล้วตัวนี้แล้วพ่อน่ะ
รอผู้อ้วน โตโตตัวยาวๆนี่จิโร่ผู้เนาะตัวสั่นพ่อแม่ได้ปีกนี่นะจิโร่อันตัวแม่ได้มัน
แม่นบ่ แม่นตัวตัวตัวแม่สิน้อยเด้
ตัวมันสีสัน
กับมันสิหุ่นดีเด้ เอา
คนคือบุญดีน้ำจ้ะ คนได้สมัยได้ตัวปีกได้ตัวหนึ่งกินนี่นะ
ไป
จุดเด็ดตัวนี้นะ
เด้น่ะ ตัวปีกตัวแม่มัน
เด็
อืมตัวมันเป็นตัวแม่ตัวนี้เนี่ยปีกเกี้ยงกับตัวผู้มันอยากปีกอยากยังยัง
หายไปยัง
หมักหมักว่าพี่น้องเนาะมี
มันทันสุกเลย
มีผู้ใดเคยกินอยู่บ่เนาะหมักว่า ปอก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 ไม่หน่อยนี่ก็
เอาซะ เราสองคนคนเข่งเดสลายน้องมาเลยมา
เรื่องอะไรตีมันเหรอ
เป็นตีน
อ่ะฮักไป
เพื่อน
นะเพื่อนกันยาแล้วกินของไผของมันเนาะ
อ่ะยังไม่ยังไม่
เอาได้ตัวคุยเลย อ่าเจ้าคือกินหลายแท้
อันเดบอกไว้เงี้ยมาแบบตอนคนได้หน่อยคนมาทวงหมูว่าหมูกินลายได้อพี่น้อง
<laughs>
บ่ได้เด้อจ้าเด้อ
เอาเอาทางนี้
ฮะ
เอาทางนี้
อืมเอาซะเสียสละ ที่จริงกับพอๆกันหั่นแหละ
ไปแล้วเนาะ
แม่แล้ว
ผมอยากกินตัวไหน
<laughs>
เอา
ก็บอกได้นะ
เอาไว้กินก่อนจอยพาไปหลอกป่าได้นี่นะ
อืม เอากินก่อนกินก่อน
ฉันบ่พาอัน ไปดินน้ำได้ สัญญาณหมูบ่ปลาบะ
ไม่ได้ เออ
งัวไผอะกูเมีย
น่าอยู่
อ
บ้านืเลย
ม
น่าอยู่ลายเด้ น่าบ้านนั่น
ประมาณสิไอ้สัก
อืมเบิ่งไงเนาะ
เอาถุงไปใส่อันเก็บเห็ด
โอ้ยมีอยู่บ่
เยอะเครื่องได้
เฮ็ดอย่างแน่ออกอยู่นี่นะ
เฮ็ดละโง่เฮ็ดอำเภอขาว
อืม
สุดยอด
อืม
มันเขาเจ้าหาบ่แล้วเจ้า
ยัง เอาไปหาสองสามมื้อน้องบอกเอา
พอป่นเนี่ย
อืม
ลงออก
พอป่นอยู่นี่
อืม
กินกับลวกผัก
เจ้าไปมื้อเช้านี่บ่
ไป ไปถึงอ่ะ
เอ้ยเฮิงเลย
เลย
มันเขามาหลังหาเอาก่อนแล้วไม่ใช่ค่ะ
ยัง
ยัง <laughs> นอนเผาอยู่ที่
อืม
ไปน้องพี่น้องฟังกินหมักสลีแล้วเราพากันไปหาเลาะบัดนี้ ไปหาเลาะเบิ่งอ่า เฮ็ดน้ำดอนแถวอันใกล้แล้วเนาะ ขุดจิหล่อไปนำพอได้ป่น
แล้วก็ต้องไปได้ เอาได้ไม่ได้
ไปใช้ไกลเทิงแล้ว
ใช่เพื่อเอาแล้วตอนนั้นดิ มึงอย่าพูดได้
ไหนวะ
ไป
มันภูมันขึ้นเทิงบ่ ไกลแล้ว
เพิ่งแล้วเพิ่งแล้ว
เดโตอ้วน ก็สอนจิหล่อทางเนี้ยอ้วนค่ะเลย
มันใหญ่เลยเริ่ม
นี่งนเมฆใหญ่มากแล้วพอบแดดแห้งนี่
เพื่อบนโต๊ะเดือนหนึ่งทำสิเมตรเอาไปเปลี่ยน
ฝนตกทำสี่เม็ดนับเม็ดก็ขู่ติ ใช่ พี่คุยทางหลังพี่เฮีย แม่นบ่ตัวนะ
แม่ว่าว่า
ตัวนี้แม่นเลยวะ
แค่นี้แต่ดินมันอ่อน
ดินอ่อนเป็นดินทรายกับมันถึกฝนนะ
อืมนี่
เก็บหอยโข่งกินนี่นะ
นี่ให้ตื้นตัวนี้
ตื่นบ่
ปอนหางขวดเด้
หอยขี้กระต่ายออกอันกินนี่เนาะและน้ำบกปลาอันไหม พี่ทางหลังนี่ตัวหนึ่งคุยหนึ่ง
แมน ไอ้แมนบ่นี่กะ
อันนี้แล้ว
แมนบ่
แม้นไปจอมอยู่ลองขุดเบิ้ง ขุดดีๆเอาเอาสะขี้ดินใส่หมู เห็นบ่ อืมโอ้มัน
แม่น
ได้มองเป็นวันอยู่
จำได้นี่นั่นอยากตื้นอยู่เพราะมันหางขวดใหม่เด้ มีสองหูด้วย
เอ้า หูแปลวปะจ๊ะ
งานไปตาม ทงหน้าบ่บ่จ้ะ
ฮะ
งานไปตามทงหน้าเออติ
เอ้าไปทางไหนซะ
เลือกกันยังไปตามทงหน้าเลย
เอ้าไปตามคันนาเลยเนาะ
งาน ตอน เด็กพูดในบนที่รอก็มีตัวก่อน
อืมไปหาขุดน้ำห่มมันจึงได้ตัวใหญ่
แล้วเราก็ก่อนมาของใครอ่ะ
คือได้ยินว่าแม่เจ้าว่าเข้าเบิดใช่บ่ตอนน่ะ ไปซื้อแล้วบ่ข้าวสารน่ะ
นะ
ถึงแล้ว
ยังอยู่ ยังหลายแต่บ่
นั่งเรื่อยๆทาง
ยังน้ำกระทาง
อืม
เพราะว่าได้ยินแม่น้องบุญทวีว่า เข้าจักเดือนหน่อยนึง
ไปหิวเอาหรอก ถือเอาขูดจ้ะนะ
มีเหรอป้า
แม่นบ่
อืมเนี่ย
แม่อะไรกัน
คุยน้ำน้องคนนี้ ได้ในเทิงกกอันกกอันนี้นะ กกอย่างกกคูนก็แม่นอะไรนี่ เฮ็ดบดกระแดง จะบกินบ่น้ำจึงไปแล้วพอยากน้ำไปถือน้ำด้วยนะ
ดูกันนะ
อืม เจอเขียนหมักสลีอีก
น่ะคุดกิโลอย่างเดียว
<laughs> เพิ่นยานบ่ได้ขุดแต่เพิ่นเผาเสียมนั่นน่ะ
อือ
ซับเลย
น้อยหนึ่ง
เกือบเจ้า
แล้วก็
ออกมา อืม
เก็บเอา พี่คุยหนึ่ง
แม่ว่านี่กัน
นี่ใส่ แม่นนี่กะอื้อโตอ้วนเนาะอยู่ดินทรายยังโตอ้วนค่ะ เบิ่งทองเพิ่นเอาเป็นน้ำมัน
นักดาวซับมันบ่
อุ้ยยามัน นี่ได้หลายตัวเติบอยู่เด้นี่
เอาเหยื่อเขาไม่กิน
ขนอันของกินเขามาไว้ติ
ให้บ่เห็นในหู
เอา
นี่
หื
ถึงเลย
เกือบ เออตื้นๆหนึ่งเนาะ
นี่
ใช่ไหม
อืม โอ้
อ้ออ้ออ้อ
เอาเอามันดีดมือเพิ่น
อืม เพราะมันกำลัง สะสมอาหารนะ
มันมันเข่ามาอันแล้วมันออกมาเอาอาหารเข้าไปไว้ ในนี่คือบุคุดจ้ะ เอานี่น่ะ
นี่
เหงาคูนนี่
ขุดเอาบ่ได้ดอก
ไก่หน้าเขาบ่ไปซะ
ใกล้น้ำลาย
อ่ะกล้องนี่เดี๋ยวสิถืออันนี้ให้น้องเพิ่นเพิ่นแห้งปวดยันหมูหยัดเสียมเพิ่นอยู่นี่น่ะ มาถือให้นี่ น่ะ
ใช่ออกเข้าได้บัดนี้บ่รอดนี่บ่
นี่แหละบาต้านี่
รอด
รอดเลยใช่
เจ้านั่นหรอ
ไปเอาไปเอาไป
ไปสิรอดตัวนี้นะเออเอาตัวนี้ลง เออเอาโอ้ย
โอ้ยเอาเอาเฮ็ด อืม
ได้แหละ
ผ่านเกณฑ์อยู่บ่บัด
ขอไปบาต้าเจ้ามานี่
มา
เอาตัวน้อยเฮาเขาตำลังได้
ว่าว่าตัวน้อยเขาหลังได้
ตายไปเลย
อืม
ไป
ไปฟ้าเลาะเจ้าทิน เลาะก็เลาะทองแคมแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่มีผู้ใดอยู่เถียง
ยันงัวหลับเขา
<laughs> โอ้ยมันเปียก มันเปียกหลายมันก็บ่อยู่เด้ ก็เลือกเกิด โอ้เพิ่น เพิ่นหว่านเนาะ ว่าแต่ว่ามีปุ๋ยมีหยังใส่มันแบบ คักๆนี่ก็ ได้อีดอกอ่าเช้ากว่าสอบเรือสามสิบสอบ
โคมันก็ป้วน
อืม เพราะว่าข้าวว่านนี่เบิ่งขี้ไล่แต่ว่าเกี่ยวบ่ไปบ่มาได้แบบเพิ่นใหญ่นะ เพราะว่ามันทีเด้ แม่เจ้าวานเบิดจักสอบนี่
เจ้าว่าหอยนี่ยังบ่
ก็ก็
สอบครึ่ง
หอยนี่ยังบ่
จ้ะ
คิดว่านะเด้อสิเอาเด้อ
มันหงายท้อง
ก็เหยียบ มันได้ว่าเจ้าเหยียบเอา
เออมันเบา
ที่เขาหงายท้องมัน บ่อยากรอดเลยที่เขา เออ
ทำไมกันครับ
มันอันหยาที่บัดนี้มันอยู่หยา
บ่ทำดินแข็งลิ้มกับบุเลิกได้ มันก็อีข้านควัดกัน
เอาเชื่อ
มันเป็นหักหยา
ถึงแล้วบ่ หักหักก่อไผ่
หักหยาหักกอไผ่นะ
นี่
เชื่อจ้อย พูดเหมือนนั่นละ
บ่
ดุนะ เดี๋ยว
อะไรคือไปหันเนาะ
เอ้า
คือว่าคือเกี่ยวไป ว่าพี่กลับมาพี่
บ่เห็นไม่ใช่ว่า
เคยลืมถุงบ่ซะ
เออยัง
เอ้า
ย่าง
ถุงใส่อันหมักสาลีกี่ดีว่าว่าไปใส่เห็ดนะอยู่ใส่วะ
อะไรเฮียเฉยเนาะ
แม่นว่าอยู่ในบ่ตา
บ่บ่
อืมเดี๋ยวดอกไอ้ก็เก็บใส่ขู่น้อยแหละ
ไป บ่เห็นแล้วก็จ้ะ
ก็ว่าเธอใส่มือผมเนี่ยก็เหี่ยตอนไหนวะ
โอ้ไอ้ ไอ้คิดว่าน้าเจ้าฮอดพี่นะ ทอทอต้นหวายใหญ่นั่นเกี่ยวกับกกเชือกหัน เกิดขึ้นมาหัน เออสามสี่ให้พี่น้องเนาะ แดงกับบ่หลายปานใดได้บ่สิบศอก ลูกหลายคนพี่น้องเนาะแบ่งๆกันผู้เล็กผู้น้อย
มันยังบ่ทันแบ่งกัน
ปั่นกันเฮ็ดว่าแล้วก็ได้
ได้ละ ได้แล้ว
อ่าแต่ก่อนนะชิมเจ้าอยู่นี่บ่แต่ก่อนนะ เออ
อยู่ในป่าแบบนี้เป็นเรื่องสิ
พ่อเนาะบ่ตาหางเห็นเพื่อนหลังเก่า น้องบุญทวีเพิ่นอยู่แตะบิด
นี่ว่าตาเอาหามาผูก
ฮะ
เอาหามาผูกดอก
เออ ชิมเจ้าอยู่นี่ได้จักปีชิมเจ้าอยู่นี่นะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
นี่
อืม สภาพเฮือนหลังเก่า น้องบุญทวี
พ่อเก่าหามาปลูกให้เฮา
เอออันนี้คืออันของพ่อเก่าเจ้าบ่นี่
เลยเราหามา
เออเนาะ น้องเปิดว่าของ
นี่เดี๋ยวขอไก่จ้ะ
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นจุดข้อไก่ของเจ้านี่นะ
เลย
โอ้
ที่ก็มีแล้วต้นกล้วยหนังว่า
แถวนี้ได้
เลย
เออ ฮะ เออแถวนั้นแถวนั้นจุดต้นกล้วย
เลย
โอ้นี่แบบหัวนะเนาะนี่ประตูทางออกทางเข้ายัง มันเป็นอยู่นี่อยู่ แม่นเบิดแต่เนาะ
งัวเห็ดเท่
อืม จุดเฮือน เก่าน้องบุญทวี
ไป
โอ้บ่เฮ็ดละงูก็เฮ็ดขมนะ เฮ็ดวาย ถ้าเว้าเรื่องไปนี่เพิ่นนี่โอ้ย ยังไวนะ บ่มีบ่กลัวจินูนจินีนนี่ จะตายเฮ็ดละงูออกแล้วสิ ฮะ แบบนี้นะเห็ดละงูก เห็ดละงูกเห็ดไข่
ป่า ลาย ไหนก็ที่แข็งเลย
เจ้าเอาได้
ไม่ เอา ใต้
เออ เห็ดไข่ได้บ่ออกว่าเห็ดไข่
นี่ได้กินเห็ดละโงกเสียเดียวแกง เอาได้อีกค่ะลุง
บ่เห็ดปวกได้บ่ออกว่า
ออก โอ้ยจีดอก ออกดอกแค่นี้
ยามเห็ดคา ยามเห็ดคาเห็ดดินท้องที่มีอยู่นู่นดินแฮสิ ฮะ เพิ่งยัง บ่เห็ดไข่ มันออกบ่ ใช่ชนะประตูเจ้า
บ่แม่น อันนี้ของน้ำบาว
โอ้นี่น่าระบายจ้ะบ่
เราเกิดบ่เรียกงัว
อืม ฮะพี่น้องเนาะกลับขึ้นมา ทางนู้นที่คือเก่าว่าลงไปก็มันบ่มีเฮ็ด เฮ็ดทนออก
ต้นนั้นลูกมันเกิดขึ้นนี่แหละว่าตาลูกมัน
เออ
เดี๋ยวห้อง
เพิ่นมาซี่อ่า
นี่เลย
เพิ่นมาซี่จุดต้นกล้วยเพิ่นเพิ่นว่า เออแล้วก็นี่ต้นนั้นนี่เนาะ ต้นพักอ่ะบัวลพา ต้นบัวลพา
เกือบให้นี่
ไม้คู่แท้
เพื่อนหลังเก่าเพิ่นเพิ่นว่า แต่ข้าวอยู่กับพ่อคนเก่า แต่ว่านี่บริเวณดินของเจ้าวะล่ะ
บ่แม่น
เป็นดินของใครก็
บ่ฮู้ยังบ่ทันปันกัน
โอ้บ่ทันปัน ยังเป็นดินรวมอยู่แล้วก็เนาะ อืม ยังไม่ได้ปั่นพูดเลยพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่ฮะ
นี่เด้บ่ยอมขุดลิ้นเลยนี่
นี่ได้ โอ้ขุดเลี้ยงกบบ่
เด้ห้อง
ใช่ เออหอยขี้ตาน้อย หาคุดที่รอที่หนังแถวแคมไปดิ พอแนมเห็นงัวเห็นอย่างแน่ เงยงัวรักเขากินเขาโอ้ย
ไม่คือจิหล่อเธอเนี่ยมัน
แล้วแถวเดินแถวขนอกขนา ปูแล้วก็ แคมแคมมันว่าภาคทางทั้งนั้นเด้บ่แม่นดอนเฮ็ดบ่ แคมภาคทางลงทั้งพุ่น
เป็นป่าเหรอ
มันป่านะจ๊ะเฮ็ดดิน
เออ
ไปเลาะเบิ้งเหมือน
เมื่อยดอกเราเราขุดกิโลมันจึงได้อีกเนี่ย
เออคุดจิรอแล้วได้กินกว่า เฮ็ดเนี่ยโอ้ยบ่แพ้คนหรอกเฮ็ด
เพิ่น
คนหลาย ขอไปหาเลิกๆกลางคืนเขาก็ก้าน เอออ่านแต่ปุ้ยเออ ขุดแหนพ่อด้วยตัวนี้เด้อ โอ้ นกแต่แต่แวด
อืมตัวใหญ่แท้
นี่แล้วนกแต่แต่แวด
เรือหู
ใช้พ่อป่ะ
ไม่เลยคือ
นี่น้ำหูให้พ่อด้วยตัวนี้เด้อ
ที่มันคือจิหล่อเสียบเราตัว
ม
หัวั
นบ่มันบ่พ่อมัน
ว่า ว่า
อืม บัดน้องเจ้าไปเอาเอียนกับประตูเจ้าอยู่ไหน ลงลงลงไก่แต่บ่จ้ะ
ลงในบ่อนเครือจาน ยังบ่ฮอดบ่อนสุหาลงนะ ตัวมีเครือจานตัวเจ้าหยางกายฮะเด้
อืม
ตัวเอิ้นเจ้านะเจ้า ไม่ใช่ป่ะ
อ่า
ผู้ผู้มาทางพี่
เธอไม่ได้
เห็นหูแล้วห้ามป๊า
เลย ต้องยอมมัน สามคนแหละเมื่อยก็เปลี่ยนคุด
มีทางใหม่ เจอกระเทิง
บอกค่ะไม่เอาเทิงเทิงแล้ว
เฮ้ยหูมันนะ มันเสียหรอบ่
ว่าว่า
น่ะ
อาจับดู
อือ โอ้ย
เริ่มเมื่อยแล้วติ
เริ่มเมื่อยแล้วเปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่
ยอมบ่บ่เนี่ย
ว่า
ยังอยู่ยังไม่ยอม ยังไม่ยอมเยอะเยอะ เอาเอา
ใส่น้ำนำเลยเนาะ ใครมาซะนะ
ไหน
อุ้มลูก
โอ้แม่นป้าเป็นบ่ ไปป้าจะบ่
มาเลาะมึงเขา
เฮ็ดถึงแล้วจักเห็นบ่
บ่เรื่อง
ยัง
นี่ได้เขาได้เขา
มา
มันเลิก
โอ้ยบ่มีวะ
หาบ่มักหอยด้วย
โอ้ยป่าเจ็บ
มันคากไหม เสียมกานั่นไง เสียมเสียมบินมาเลย
มันมันคุบไม่ได้ก็บ่เอามาเปล่า
โอ้
มันสิถึงแล้วติ
เบิ่งก่อน เอายอมมัน
ว่าเต้าเมื่อก็เปลี่ยน
นาน
ถึงบ่
โอ้ยมา
เรื่องอะไร
เกือบปะติตัวใหญ่อยู่บ่
เดี๋ยว
เนาะ
เสียบเอาเบี้ยว
เสียมมันบินมาเลยในไซตัวใหญ่อยู่บ่
เด้
เออ
อ้วนอยู่อ้วนเดียว ในการอ่ะ ไป
เรามันบุก
เลาะขึ้นไปทางแถวเดินก็กรุงแถวเดินนั่นครับหลายกว่า
เตรียมที่เอาไป
เข้าทางนี้ว่านออกบ่แหละเนาะ น่ะพลบ่ตกบ่ เอออยู่แถวทางบ้านน่ะป๊อดล้นไห้ล้นคันน้ำน่ะ พากันหาเลาะเบิ่งเฮ็ดก่อนว่ามาบ่เห็นจักดอก มันออกอยู่บ่ เออ เออเออ เออเออ โอ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะ ยอดน้ำบ่ลืมเจ้าวานเนี่ย เออ คักอยู่หยอดก็มันเป็นแถวยังไป ชุมเจ้าเอาปุ๋ยผสมพร้อมบ่ เอา อันนี้ได้ วันหนึ่งเท่าไหร่
จ้างเป็นโสด เข้ามาสกมันมาหวานน่ะ เขาก็บ่ได้เอาบ่ได้ดอก
อืม คักอยู่
เขาหยอก
เออ
จ้างคนมาฆ่าโส เรียกบ่ว่า มาหลอกมันคือออกน้ำอยู่ยังโคตรอยู่แล้วบ่ได้ว่า
แบบแบบมันยังอันแตกบ่เบิด ยังแตกบ่เบิด
ก็ได้แล้วว่าอันก็หยอดเกลือไปแล้ว
มันออกอยู่แล้วมันแต่บางอันมันก็ถมเลิกเด้
เขาก็หยอดเกลือแล้ว
บางอันมันก็ถมเลิกมันก็
ได้พุทธนะ
บ่ลงเลย
ได้พอเรื่อง
โอ้ นี่ได
เรื่องอีกแบบ
คือไปพุดจิรออยู่บนเครื่อง
มีบ่
นี่ เดี๋ยวจะพูดอะไร
เด้
ยังบ่เบิดเลย อืม
โอ้มีแต่หอยบ่ที่เพิ่นเก็บหอย นี่มันขวัดเบ้าหอยได้ฮะ
เก่า
ตื้อไปเช่นเลยบ่แล้วมีหอยแล้วเด้ออันนี้
ดี
เห็นบ่
คืออยากตกแบบตาแฟนตัวยาวจับเอา
จับเอาดู โอ้ มีแต่เบ้าที่เพิ่นเอา
ไอ้ก็ตาหาให้ดีเจ้าให้
นี่นี่ตัวนี้ นี่
หาน้ำเหงาไหม
นี่
มันขอเบ้าน้ำเหงาไหมเด้
หวานคักที่ได้หอย
อยู่น้ำเบ้านี่นะ
ใช้ค่าค่าค่าได้นาเจ้าจักให้สรุปเอา
เด้หายตัวนั้น
เออแล้วก็เกี่ยวมากกว่านี้
โดย
แล้วก็มากกว่าข้อนี้ เออแล้วก็ให้นี่ ได้อีดอกแค่โมงสิบปลายพี่น้องเนาะ บ่คือเฮาดำปานใดเด้ เฮาดำนี่มันสิ เป็นกอเป็นหยังกว่านี้ กินก็กินข้าวแล้ว หืม กินแล้วบ่ เอ้ยเนาะ ให้ดอกอยู่ผู้เดียว กินหยังก็กินไปเฮ้ย นี่ก็สิเมื่อปะแล้วเมื่อหากิน ข้าวก่อน เริ่มอยากเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เข้าแล้ว เอาเงินเอาพอได้ซื้อนมเอาเออเก็บไว้ดีระวังมันเหียไปเบิ่งผลงานดู
ขนาดไอ้ใบไม้นะ
อ๋อ
อยู่กับหอยนี่
อ่าพอได้กินอยู่พี่น้องเนาะอ่ะโอเคสันพี่น้องเอ้ยจังใดก็พี่จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อ่าขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย